ครับ ค่าวภาษากำเมืองนะครับ ก็ได้ไปห้าบทป๋ายแล้วนะครับ ก็คือบทตี้หก บาทตี้หนึ่งนะครับ วันนี้จะเป๋นบาทตี้สองนะครับ ของบทตี้หกนะครับ ก็ของเดิมก็มีอยู่ว่า กำเมืองภาษาล้านนาเฮานี้ ปูนดีใจ๋ขึ้น จื้นมื่นม่วนหู สำเนียงเสียงเพราะ ยอกเยาะลื่นหลู ใค่ฟังมาจู ปู่ศาสตร์ใก้ๆ เริ่มจากกะขะ กะคะงะ ให้จดจ๋ำเหียไว อย่าจ๊า วรรคสอง จะฉะ จะชะยะ คว้า มาใส่ถ้อยเรียงกำ ละตะละนะ ละทะจื้อจ๋ำ ละทะละบำ ดะฮ่ำต๋ามถ้อย วรรคสี่ ตะถะ ตะทะนะ ห้อย ต๋ามฮีตฮอยเก่าเนิน วรรคห้า ปะผะ ปะพะมะ ทะเลิน เพลินแต่ใบ้กำเมือง ของเก่าป้ออุ๊ย ดุยดุยฟังเสียง อันว่าสำเนียงโบราณเก่ากี้ สังพ่องกำเหลือ อู้เหียตี้นี่ กำกึ๊ดดีป่องแต๊ เฮ่งพร่ำสอนเอาต๋อนอุแว้ กอกหูอ้อแอ้กำไต ป้อแม่ล้วนหน้านวลต๋าใส ลืมเจื๊อจาติใย หลงใหลลิงลู่ ภาษาอื่นเขาเอามาจื้นสู้ ดูแควนสำเนียงป้ออุ๊ย กั๋วจะไปไก๋บ่ได้ขุดคุ้ย เพียงแต่มาอู้ดาฟัง ลืมเก่ายอดม้อน ลืมก่อนลืมหลัง ยังมาลุงลัง หมู่พวกสูเจ้า ภาษาอื่นใดไล่เลียงเปาะเข้า ต๋อนใหญ่ก็เอาแล้วกะ สายเลือดเมืองอย่าเคืองเลยนะ ตำบ่ถูกต้องป่าเวณี ครับ วันนี้เราจะมาต่อ บทตี้หก บาทตี้สอง ก็คือนี่แหละครับ ฉันทลักษณ์บาทก้อมเนี่ยนะครับ บาทข้าวก้อมเนี่ยนะครับ มา มาดูเลยนะครับ อ่า ก็คือบาทนี่แหละ บาทข้าวก้อมนะครับ อ่า บาทก้อม มาบาทก้อมก็วรรคแรกก็จะลงด้วยเสียงขึ้น ลงด้วยเสียงตรีนะครับ วรรคแรกนะครับ มาวรรคตี้สองก็เสียงจัตวานะครับ มาสัมผัสกับสระอีเนี่ยครับ ไม้นีเนี่ยนะครับ แต่เป็นเสียงจัตวานะครับ วรรคตี้สามก็เสียงสามัญนะครับ อ่า เสียงสามัญนะ ก็สัมผัสกับไอ้ต๊ายวรรคตี้สองนี่นะครับ อ่า วรรคตี้สี่นะครับ ก็วรรคสุดท้ายก็จะต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ มา มันเป็นการขับ เอาไว้ขับขานจ๊อยเนี่ย มันจะเป็นเสียงโทพิเศษนะครับ อ่า เอามาต่อเลยนะครับ ถ้า ถ้า ถ้าเสียงโทพิเศษนะครับถ้า ต้องใจตัวทะนะครับถ้าจะ ลืม ลืมอ่าตอนนี้ต้องลงในเสียงโทพิเศษนะลืมกึดนะครับอ่ากึดเสียง อ่า เสียงตีนะครับอ่ากึดนะครับอ่ากึดก็ใช้ตัวกะนะครับเสียงตีนะครับกึดนะครับ งำงืดดิหลีงำงำเสียงจัตวาก็ใช้ตัวงะนะครับงำงำงืดงืดนะงืดเสียงโทนะครับงืดนะครับอ่าไม้กือนะงืดนะครับ งำงืดดิ ดิ ดิหลี อ่าดิหลีคำนี้มันเป็นคำผสมนะครับมาคำพิเศษนะครับมันจะใจ อ่าตัวอ่าอย่างนี้นะครับเอาตัวละมาไว้ทางลุ่มนี่นะตัวละเป็นหางเงี้ยเป็นดิหลีนะครับดิหลี เป็นคำผสมนะ กวนเปิงดีกวน กวนเสียงสามัญกับใจตัวกะนะครับ อ่ากวนความจริงมันเป็นตัวนะสะกดนะอยู่ข้างบนนี่นะกวนนะครับกวน เพิ่นบอกว่าอ่า เมื่อตัวนะเป็นตัวสะกดอยู่ข้างบนเขาเขียนเป็นตัวละแตนนะครับอ่าอย่างนี้นะครับไม่ใช่ได้สะกดตัวละนะครับ กวนเปิงนะครับเปิงเสียงเปิงเสียงสามัญใจตัวปะนะครับ เปิงดี อ่าเปิงดี บ่ อืม บ่สั่ง สั่งสรรค์นะครับมาก็เขียนสั่งสรรค์นี่ก็ไม่ใช่รอหันนะครับก็เอาธรรมดาเนี่ยเขียนธรรมดาเนี่ยก็ เขียนสั่งเขียนสรรเนี่ยก็คือสั่งสรรค์นะครับ สั่งสรรค์อู้นะครับอู้อ่าอู้เสียงโทพิเศษนะครับมาก็ อู้เสียงโทพิเศษนะครับทีนี้เอามาเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองแล้วครับ คือการที่ยืมเอาอักษรไทยมาปรับเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนานะครับมาแล้วก็ประกอบความขึ้นมากับแบบภาษาไทยผสมผสานกันไปนะครับ ผสมผสานกันไปเอา ให้มันอ่านออกนะครับถ้านะครับมา ยืมตัวทอถุงนะครับมา ปรับเทียบเพื่อเป็นตัวทะนี่นะครับมาถ้านะเห็นไหมครับ ถ้าจะนะครับมา ตัวในภาษาล้านนาเพิ่นมีไม้กะหรือสระนะครับมาแต่เขามาประกอบเป็นภาษาไทยแล้วมันเขียนเฉยๆมันเป็นจอได้นะครับมาอ่านว่าจอจะจะก็ ใส่ไม้กะสระอาเอาปะเนี่ยนะครับลืม กึดนะครับมาตัวนี้ยืมตัวคอควายมาเป็นตัวกะนะครับกะอ่า อืมไม่กึนะครับมา กึดนะครับมาลืม กึดหงำ อ่าหงำ อ่าหงำ หงำงืดนะครับงืดอ่างืดไม่กือเนี่ยไม่กืออ่างืดเสียงโทนะครับดิหลี ดิหลีอ่า อ่าดิ ดิหลีนะฮะดิหลี อ่าทีนี้มันดิหลีมันกำพิเศษนะครับอ่าดิหลีก็ใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าดิหลีเนี่ย เพราะว่ามันเป็นกรรมพิเศษนะครับมากรรมเนี่ยมันกรรมผสมนะความจริงมันสองตัวผสมกันดิก็เขียนดิแล้วก็หลีอย่างเงี้ยนะครับเปิ้นเวลาเขียนภาษาล้านนาพวกเราผสมกันเนี่ยเขาก็เขียนอย่างนี้ได้นะครับดิหลีนะครับดิหลี กวนนะครับ ตัวกะนะครับกวนนะครับ อ่ากวนนี่ตัวหน้าเขียนตัวหน้านะครับอ่าเนี่ยเห็นไหมตัวละแตนนะตัวหน้าก็กวนนี่ก็กวนนะครับกวนเปิ้ง ตัวปะยืมตัวพอผ่านมาเป็นตัวปะนะครับเปิงเปิงดีนะครับเปิงดี เปิงดี บ่อ บ่อสั่ง สันอ่าก็เขียนธรรมดาเลยสั่งสรรนะครับมาอู้ อู้เสียงโทพิเศษนะครับอ่ามาครับ ทีนี้ทำมาแปลงเป็นภาษา ปริวัติแบบที่ <coughs> สามนะครับ <coughs> โทษที <coughs> บัตรมาแล้วครับ ก็คือการที่เอาภาษาไทยนะครับ มาสะกดเขียนตามคำอู้ภาษาล้านนาทางบนพุ่นนะครับ เปิ้นออกเสียงมาอย่างไรก็เอาภาษาไทยสะกดไปตามนั้นนะครับมาไม่ใช่เหมือนแบบที่สองนี่นะครับ แบบที่สองนี่เอา ยืมอักษรไทยเปิ้นมาเทียบแล้วก็เขียนประกอบคำขึ้นมานะครับแต่แบบที่สามนี่คือ การเอาภาษาไทยทั้งรุ่นเลยนะครับมาสะกดเขียนตามสำเนียงคำอู้ทางบนด้วยนะอ่ามันก็จะมีข้อจำกัดข้อบกพร่องอ่าข้อ จำกัดนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ระบบการผันเสียงของภาษาล้านนากับภาษาไทยมันบ่เหมือนกันนะครับมันคนละระบบนะครับ มันจะผิดกันตรงเสียงโทพิเศษนะนะแม่เจออันแรกเลยนะครับถ้านะครับ เขียนอย่างนี้นะครับมามันเขียนมาได้แล้วครับมาอันนี้ภาษาไทยมันอ่านว่าท่านะครับ เสียงโทปกตินะครับอ่าไอ้แม่ตัวทะนะครับในภาษาล้านนาตัวทะโดนไม้ขอจ้างไปท่านะครับมาเสียงโทพิเศษนะครับ อันแบบที่สองนี่แหละครับยืมตัวถอถุงนะครับมาเป็นตัวทะนะครับอ่าโดนไม้ขอจ้างไปไง ท่านะเห็นไหมครับ อันลุ่มนี่แล้วครับอันลุ่มนี่ อ่าเขียนด้วยภาษาไทยอ่านแบบภาษาไทยนะครับ อ่าต้องคนไทยเปิ้นอ่านนะเปิ้นอ่านว่าท่านะครับหมายไหมภาษาไทยอ่านว่าท่านะครับท่าเสียงโทปกตินะครับ หน้าตามันเหมือนกันก็จริงนะครับมาตัวแบบสองกับแบบสามเนี่ยแต่มันอ่านคนละระบบนะครับมา มันใจอารมณ์นี้ใจระบบภาษาไทยอ่านนะครับมาท่าท่านะครับ เพราะนั้นมันจะเขียนเป็นท่าไปด้านบนเพิ่มมาได้นะครับเพราะว่า วรรณยุกต์โทพิเศษในภาษาไทยเปิ้นบ่มีเปิ้นบ่ได้กำหนดมาให้นะครับ เพราะนั้นต้องดัดแปลงตัวนี้ตัวเดียวนะครับมาก็คือในส่วนตัวของผมก็เอาจุดประดับไว้อย่างนี้นะครับมา ถ้า เห็นไหมครับเมื่อมีจุดประกอบก็ไม่โทนี่นะครับ บังคับให้อ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับถ้า เห็นไหมครับ คนอื่นนะเปิ้นใจตัวเอียงนะครับผมไปหันเปิ้นนะครับ อ่าก็โอเคนะครับจะใจตัวเอียงตัวหนาหรือขีดเส้นใต้ก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่ขอให้คอมเมนต์ไว้ทั้งลุ่มนะครับว่าอ๋อกำลักษณะเขียนอย่างนี้ขอให้อ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับสำหรับตัวอื่นๆเนี่ยไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับเอาภาษาไทยสะกดเขียนได้กู้กรรมนะครับอ่าไม่ต้องไปไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงนะครับอ่า สะกดได้กู้กรรมได้กู้เสียงนะครับในภาษาล้านนายกเว้นเสียงโทพิเศษเท่านี้นะด้านนะ ถ้าจะนะครับอ่า อันนี้ภาษาไทยอ่านว่าจะเสียงเอกนะครับอืมภาษาล้านนาออกจะนะครับจะก็เสียง จัตวานะครับอ่าจัตวาก็จะอย่างนี้นะครับ ถ้าจะลืม ลืมเหมือนกันกันแล้วไปนะครับลืมกึดนะครับมา ได้ยินเสียงกึดมันดังกอไก่นะครับมาภาษาไทยมันมี ตัวเดียวแล้วกอไก่นะ กึดนะครับอ่า กึดนะอ่ากึดอันนี้มัน กึดอ่ากึดนะ กึดมันต้องเสียงตีนะมันต้องใจไม่ตีครับใส่ไม่ตีไว้ครับ กึดนะ ถ้าถ้าจะลืมกึด หงำ อ่าหงำอ่าอันนี้ภาษาไทยก็หงำละหงำงืดนะเหมือนกัน เสียงโทเหมือนกันงืดนะดินะดิอ่าดินะครับอันนี้มันดินะฮะอ่าดิก็ใส่ ไม้จัตวาวะเนี่ยหลีอ่าหลีละอ่าหลีอันนี้ก็หลีละกวนนะครับกวน เสียงสามัญนะฮะเสียงกอไก่กวนนะครับกวนก็ใช้ตกอไก่นะครับกวน อ่ากวนนะครับอ่าหรือจะใช้รอเรือก็แล้วตามตามใจนะครับกวนนะครับอันนี้มันกวนนะฮะกวนเปิง อ่าได้ยินเสียงเปิงแล้วครับ เปิงมันต้องใช้ปอปลาแหละครับอ่าเปิงฮะเปิง ควรเปิงดีเนี่ยดีเหมือนกันแล้วไปบ่ สั่งอ่าเหมือนกันสัน อู้ฮะอู้เสียงโทพิเศษทำแล้วครับมาเห็นไหมเหมือนกับท่าในแบบเดียวกันนะฮะ ใส่จุดเข้าไป อ่าเห็นไหมบังคับนะครับมีจุดก็ประกอบไม่โทนี่อ่านอู้ อ่าเสียงโทพิเศษนะครับเห็นไหมครับ อ่า ถ้ามันเปิ้นอยู่โดดๆของเปิ้นอย่างนี้หรอครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมอยู่โดดๆของเปิ้นเนี่ยอ่า ก็ฮือคนอื่นนะครับทุกคนทั่วไปมาอ่านได้เลยนะครับ จะเป็นคนไทยฝรั่งมะค่าหรือคนเมืองที่บ่ ได้เรียนภาษาละนามานะครับอ่าฮืออ่านไปแบบภาษาไทยนะครับ อืม ถ้าอ่านไปแสงไทยมีข้อยกเว้นอยู่ว่าอ่าถ้ากำที่มีจุดนี้ฮืออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับอ่า เสียงโทพิเศษนะครับอ่าตัวยอยักษ์นะครับตัวอ่านออก ไปทางเอ่อยอยักษ์เมืองหรือยอยักษ์ละนายอนะครับอ่า อย่างเงี้ยยังยินอย่างนั้นนะครับถ้าเป็นตัวอยอ่านออกเป็น ยอรักใครอ่ะอย่างอยู่ยาอย่างอยากอย่างนี้นะครับแล้วท่านจะได้ อ่านแล้วท่านท่านจะได้สำเนียงละนาไปพร้อมๆกันเลยนะครับตาม ตามภาษาที่เขียนเนี่ยนะครับอ่าเห็นไหมครับลองอ่านนะครับคนทั่วไปมาอ่านนะครับ ถ้านะครับมาต้องท่านะครับ เสียงโทพิเศษนะครับไม่ใช่ท่านะครับ ถ้าจะนะครับมาลืมกึดเห็นไหมตรงตัวเลยนะ อ่านแบบภาษาไทยเลยนะครับ งำงืด ดิหลี กวนเปิงดี บ่อสั่งสันอู้เห็นไหมครับอืม มันก็ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็อาจจะถ้าไม่ใช่ล้านนาแท้ๆก็ก็อาจจะใกล้เคียงแหละครับอ่า ก็ใกล้เคียงนะครับอาจจะผิดเพี้ยนไปนิดๆนะแต่ก็ ก็ยังดีนะก็บังคับมึงอ่านได้เป็นสำเนียงล้านนานะครับคนทั่วไปนะสำหรับภาษาปริวรรตแบบที่สองนี่แหละครับ ภาษาปริวรรตแบบที่สองนี่จุดประสงค์เปิ้นไม่ได้ให้เขียนให้คนทั่วไปได้อ่านนะครับอ่าเปิ้นเอาเขียนทดแทนภาษาล้านนาตั้งบนปุ้นนะครับเพื่อภาษาล้านนาหายไปเนี่ยเปิ้นก็จะปริวัติกลับไปเป็นภาษาล้านนาได้นะครับเพราะว่าไส้ในอันนี้เป็นภาษาล้านนานะครับ ตัวทะตัวจะตัวละตัวกะนะครับมาตัวหะตัวงะอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นภาษาล้านนาหมดในเนี่ยนะฮะหน้าตาเวลายืมมันมาปรับเทียบนะครับ เพราะนั้นคนทั่วไปมาอ่านมันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับมาได้สำเนียงนะครับ อ่าอย่างอย่างคนทั่วไปมาอ่านนะครับ ถ้าจะลืมคึด หงำงืดดิหลี ควรเพิงดีบ่สังสรรค์อู้เห็นไหมโอ้โหมาไหวแล้วครับนี่ มาได้แล้วครับมาได้มาได้ มันมาได้สำเนียงแล้วครับอ่ามันไม่ใช่สำเนียงล้านนาแล้วครับอ่า ก็เหมือนที่เราจะไปกรุงเทพฯเนาะปะเต้า เลยนครสวรรค์ไปเลี้ยวขวาเข้าต้าน้ำอ้อยบนอ่ะผ่าน ชัยนาทเข้าไปปุ๊บนั่น สด จดสุพรรณบนน่ะนะอ่าปุ๊บน่ะ มันยังไปอยู่แถวๆนั้นนะครับอ่ามัน มาได้แล้วครับอ่า ถ้าเปิ้นฮู้ภาษาล้านนามาเนี่ยนะเปิ้นเฮียนภาษาล้านนามาเปิ้นก็จะอ่าน ตามแบบฉบับของภาษาล้านนานะครับอ่าก็คือภาษาล้านนาตางบนเนี่ยมันทดแทนกันนะก็คือ ถ้าจะลืมกึดงำงืดดิหลีกวนเปิงดีบ่สั่งสรรค์อู้เห็นไหมครับมันมันดิ้นมาออกนะครับอ่ามันต้องอย่างอี้นะครับอ่าต้องอ่านอย่างอี้นะครับบ่อ่าน มันบ่ได้นะครับภาษาล้านนานะครับอ่าสำหรับ ภาษาล้านนาเก๊าเหง้าเปิ้นอี้หรอกครับอ่าอย่างอี้เปิ้น สมบูรณ์แบบในตัวของเปิ้นอยู่แล้วนะครับอ่า ใจหลักการภาษาล้านนาอ่าน ไปเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเขียนได้หลายแบบมาหลายที่หลายทางอย่างไรก็จ้างนะครับก็ใจ หลักการภาษาล้านนาอ่านไปตามนั้นนะครับก็จะได้สำเนียงนะครับอ่า ถ้าจะลืมกึดงำงืดดิหลี กวนเปิงดีบ่สั่งสรรค์อู้ เห็นไหมครับมันดิ้นมาออกครับอ่าทีนี้มันก็ถ้ามันดิ้นมาออกแล้วเขียนไว้สองอย่างสามอย่างแล้วครับอ่า ก็อย่างว่านะครับ ในปัจจุบันนี่มันคน ฮู้ภาษาล้านนามีน้อยนะครับอ่ามันแทบจะศูนย์นะครับภาษาล้านนาเนี่ยเอามาช่วยกันนะครับ อ่า ในบัดเดี๋ยวนี้ก็อย่างว่าสมาชิกก็มีหลายแล้วครับจะเป็นหมื่นคนแล้วนะครับอ่าก็ได้มาสักร้อยคนก็ยังดีนะครับอ่าเอาเอาเอาให้ได้นะครับอืมเอามาช่วยกันอนุรักษ์นะครับ